โดนแล้วโดนแล้ว
ไม่เห็น
โดนไหม
โดน สวย
อย่างสองเส้น เอาจนได้ ไซส์ใหญ่มาก ดูครับดูครับ ปลากรายใหญ่ ใหญ่จริงๆตัวนี้ เดือดมากเลย ดูครับ สวายใหญ่นั้นตัวนี้ ขึ้นเดือด อย่างสองเส้น ขึ้นใกล้ๆ โอ้โหเดือดเดือด ไซส์ใหญ่โอ้โหดูเป็นคลื่นเลยอ่ะ โอ้ออกขวาชะโด ไม่โดน ป้าออกขวายิงออกซ้าย เพียบเลย ยิงตามตูดไปงั้นแหละ <laughs> ไม่รู้โดนไม่โดน ไม่โดน ใหญ่มาก ปลาอะไรวะ เป็นคลื่นนี่ ยิงมั่ว <laughs> นี่โอ้โห ชะโดขึ้น โดนแล้วโดนแล้ว แต่ไม่ได้เอากล้อง <laughs> มือก็ไม่
ไม่ถ่ายคลิปอ่ะ
กำลังถ่ายอยู่เนี่ย โดนแล้วนะครับโดนแล้ว
ลงมาหาน้าหนุ่มลำบากยิ่งกว่าอีก
สาวเอาดีกว่า เปิดได้คลิปด้วย
ตามบ่
ไม่รู้โดนตรงไหนอ่ะ เข้าฝั่งแล้ว โอ้ยโดนหลัง โดนหลังโดนหลังโอ้ยเงี้ยงเดียว
เดี๋ยว ตาย
โดนเงี้ยงเดียว โดนเงี้ยงเดียว โอ้ไปเข้าป่านู้นนะ นั่นนี่กลางนะกลางนี่ เดี๋ยว
แม่แรงดีเลย
โอ้กลัวหลุดว่ะ
มันยังวิ่ง เดี๋ยวมันแม่งไม่นิ่ง เงี้ยงเดียวเลยเหรอ
เออ เฮ้ย
ไปแล้วอ่ะ เฮ้ยอยู่ ไม่เห็น
โดนไหม
โดน
ไกลนี่หลุดพอดีว่ะ หลุดไหม กลางโดนไหม
โดนนี่เมื่อกี้พาสายวิ่งอยู่โดน
โอ้นี่หลุดพอดี โอ้ดีนะซ้ำว่ะไม่ซ้ำเรียบร้อย กลางกำลังเยอะอยู่นะ ถ้าไม่ได้กลางนี้ไม่ได้ตัวนั้นเนี่ย
แล้วหลุดด้วยอ่ะเงี้ยเดียวนะ
หลุดพอดีด้วยเรื่องเดียว
เนี่ย
โอ้ ลูกดอกนาการนะครับ เจ้าของมาเองเลยวันนี้ เจ้าของมาสโลเลย สั่นไหม ไหน
เฮ้ยสวยเฮ้ยมันติดยังไงวะเนี่ย
โอ้ยฉีกเลย โอ้ โอ้
อย่าดิ้นแรง
ไม่ได้เอาอันนี้มาด้วย
สวย
รู้แล้ว
นะ
ระวังนะคมนะ
อุ้ยอุ้ยเฮ้ย แม่งเขาดิ้น
คลิปยาวเลย
โยนมาเลยนะหนุ่มผมถอนกระบอกก็ ขึ้นไหม
ค่าโทรศัพท์
ขึ้นได้ไหมนะ
เอาจนได้ ถ้าไม่ได้หน้ากลางซ้ำนี่ไม่ได้ตัวนั่นเนี่ย อู้ สุดยอด
สวยเลยอ่ะ เอาจนได้เนาะ
เอาจนได้ ภารกิจสำเร็จครับ ปลากรายไซส์ใหญ่มาก ดูครับดูครับ ไซส์ใหญ่จริงๆ ยอดครับ นี่หมายครับหมายบ่อทรายนะ เกือบไม่ได้ตัวนะ ยิงโดนหางนิดเดียว สุดยอด ภารกิจสำเร็จนะครับ กับปลากราย ของปีแรกนะ ภารกิจสำเร็จ ดูตัวผม ใหญ่ไม่ใหญ่ครับดูครับ <laughs> มี5 6อ่ะ มี6อ่ะ ยิงโดนหางนิดเดียว ยิงโดนหางนิดเดียว แจ๋วครับ โอ้ ใจหนักมาก ตัวแรกครับของปีนี้ครับ ไป